ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
สวัสดีครับก็มาพบกันเช่นเคยกับรายการไฟเย็นพบประชาชนนะครับผมคุณทองไฟเย็นครับ
สวัสดีครับ ไฟเย็นพบประชาชนครับ ผมจอมไฟเย็นครับ
แล้วก็เช่นเดิมนะครับลุง sanamluang ก็ standby อยู่ในสายแล้วครับ เชิญป๋าจอมครับเกี่ยวกับ status ตามสมศักดิ์เจียมครับ
ก็วันนี้ก็ยังไม่เห็นมีอะไรเพิ่มเติมยังไม่มีครับ
เอาวันนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเหรอเออ
เอาเป็นว่าเอาคำถามจากทางหน้าแชทบอกของพี่น้องที่มาถามลุง sanamluang ไว้ละกันอ่า
เออครับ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 
มีคนถามมาว่า อยากถามเรื่องจดหมายของ ยู เอ็น กับ Amnesty เหล่านี้ที่เวลากดดันรัฐบาลไทยมาเขาเป็นแค่เสือกระดาษหรือ
อันนี้เขาถามเราตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพอดีว่าไม่มีจังหวะ
เขา อ่าเขาจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คนไทยไหมคะหรือว่าคือทำหน้าที่ได้แค่เป็นเสือกระดาษเท่านั้นแหละแต่ว่าไม่ได้มีอำนาจใดๆกดดันได้จริงๆหรือเปล่าอ่า
อ๋อ เขาเขาถามถึงเรื่องมีดารานักร้องมารณรงค์เรื่อง ลี้ภัยสงครามกับ ยู เอ็นเอช
อ๋อ
ซี อาร์
ฮะ
แล้วพี่น้องบางคนก็ถามว่าแล้วพวกเราล่ะอย่างพวกเราเนี่ยได้รับอานิสงส์นั้นด้วยไหมอ๋อ
อ๋อ
ครับครับ
ไม่แน่ใจเขาอาจจะไม่กล้าใช้คำเต็มๆว่าเป็นผู้ลี้ภัยการเมืองก็ได้ครับเพราะว่าตอนนั้นกรณีของตั้งอ่า ยู เอสเอ
เขาใช้ว่าลี้ภัยสงคราม
เขา อ่าอาจจะเป็นสงครามความคิดอะไรหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า
เอ อความคิดก็คือสงครามชนิดหนึ่งสงครามทางชนชั้นนะเป็นบ้านเรา
คือ ตอนตอนนั้นกรณีของฝ่าย Royalist ไปโจมตี ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ที่รับบริจาคเงินแต่ว่ามีข่าวเรื่องของการช่วยเหลือกรณีคุณตั้งอาชีวะ
ครับ
ที่ถูกล่าแม่มดในประเทศไทยแล้วก็ถูกหมายจับถูกระเบิดบ้านถูกขู่ฆ่านะครับก็เลยได้เข้าเงื่อนไขของการลี้ภัยของ ยู เอ็น เอช ซีอาร์
ขอได้
ขอได้ก็กลายเป็นว่าสลิมไทยก็ไปโจมตียูเอ็นเอชซีอาร์นะครับก็
อ๋อ ดิ้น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 เออดิ้น
งงกันมากครับก็ไม่คิดว่าประเทศเราจะมีเรื่องของการลี้ภัยทางการเมืองนะครับ
ครับ
อ่ะก็
เฮ้ยคุณจอมไม่ได้เห็นโพสต์หน้าใหม่ของผมหรือนี่มาด่าแล้วป๋า
เห็นแต่ว่ามันหายไปครับอาจารย์มันหายไปอาจารย์โพส
ป๋าเจียมนะป๋าเจียมมาแล้วเออเนี่ยเขาแอบฟังอยู่เห็นไหมนะเออ
อาจารย์มันหายไปครับผมหาไม่เจอครับผมขออภัย
มันหายไปหมายความว่าไงคนไปใส่ร้ายก็ได้มั้ย
ก็อ๋อมาแล้วพอดีว่าอยู่ดีๆสักครู่เมื่อกี้หน้าเฟซของอาจารย์สมศักดิ์เจียมถูกลบ
เหรอ
หมายถึงว่าตัวเนื้อหาเนี่ยหายไปสักแป๊บหนึ่ง
อ่าพี่เจียมลบแล้วเม้นใหม่หรือเปล่าอ่า
แกก็งง ผมเพิ่งเห็นผมผม
ล้อเล่นล้อเล่นอ่าเชิญป๋าจอมครับมันไม่มีเข้ามาทักท้วงนะ
ว่าโอเคโอเคครับ อ่าเป็นภาพของงานการรณรงค์โหวตโนครั้งล่าสุดที่รวมพลใหญ่ที่เวทีธรรมศาสตร์ครับที่
เมื่อวานนี้หรือเปล่า
อ่ามี background ของการรณรงค์ว่าจะยกธงขาวหรือชูปากกานะครับ อาจารย์สมศักดิ์เจียมก็หลังจากมีกรณีถกเถียงกันเรื่องฝ่ายรณรงค์โหวตโนไปเหมารวมว่าคนที่สู้ทางอื่นเป็นพวกยกธงขาวหรือเปล่าอะไรก็ประมาณนี้ครับภาพนี้เป็นภาพงานเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมใส่กรอบแดงเองตรงคำขวัญนะครับผมลังเลมาสัปดาห์เต็มๆว่าจะโพสต์หรือไม่ในที่สุดก็ตัดสินใจโพสต์ด้วยเหตุผลสำคัญอย่างหนึ่งที่จะอธิบายตอนท้ายกระทู้นะครับ
อ๋อ อืม
ผมเห็นภาพนี้ตั้งแต่คืนวันอาทิตย์ที่แล้วจากโพสต์ของเพื่อนท่านหนึ่งความจริงผมดูถ่ายทอดสดตอนช่วงที่มีการอภิปรายแต่ไม่ได้ดูช่วงในภาพนี้นะครับเพื่อนท่านนั้นเขาโพสต์แล้วก็เขียนด่าว่าโคตรทุเรศนะครับผมเห็นครั้งแรกก็ตกใจไม่น้อยและจริงๆก็เห็นด้วยว่าคำขวัญในภาพแย่จริงๆแต่ผมยั้งใจไม่โพสต์ต่อทันทีอย่างมากก็คือจำกัดเฉพาะไปคอมเมนต์ในกระทู้
อ๋อ
activist บางคน
ครับ
ส่วนหนึ่งที่รอก็เพราะถ้าเขียนทันทีก็คงด่าหรือโพสต์แรงเหมือนกันซึ่งผมก็ไม่ได้อยากทำแบบนั้นเมื่อครู่ตัดสินใจโพสต์บอกตรงๆว่าตอนร่างๆก็ยังออกมาแรงไม่น้อยเหมือนกันนี่เป็นเวอร์ชั่นที่แก้และพยายามเขียนด้วยน้ำเสียงที่เรียบที่สุดแล้วนะครับ
อ๋อ
แต่ ที่ว่าเนี่ยคำขวัญจะยกธงขาวหรือชูปากกาเป็นอะไรที่แย่จริงๆไม่มีทางปฏิเสธได้เลยคือสำหรับใครที่คิดว่ากำลังต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยคำขวัญนี้ผิดทั้งในเชิงข้อเท็จจริงผิดทั้งในแง่หลักการและผิดในทางการเมืองด้วย
ครับ
พูดอย่างเบาที่สุดคือ คนที่เขียนคำขวัญนี้ตอนเขียนไม่ได้ใช้ความคิดเลยเดิมทีผมเขียนด้วยว่าถ้าพูดแบบแรงๆจะเป็นอย่างไรจะเปลี่ยนใจไม่ต้องดีกว่าคำขวัญนี้ตีความได้สองอย่างผมใช้เวลานึกนะฮะไม่คิดว่ามีวิธีตีความได้มากกว่านี้นะครับก็คือนั่นคือคนเขียนเสนอว่าหนึ่ง คนที่ไปกาไม่ว่ากาโนหรือกาเยส
ครับ
คือพวกยังสู้อยู่หมายถึงในวงเล็บว่าคำว่าชูปากกาคำว่าชูปากกาที่เขาใช้รณรงค์
คือคนที่ไปใช้สิทธิ์
ในขณะที่พวกที่ไม่ไปกาตั้งแต่ประชาชนทั่วไปถึงพวกที่เสนอให้บอยคอตกลายเป็นพวกยกธงขาวคือพวกยอมแพ้
คือ อ๋อ
อ่าพอไปเปรียบเทียบไปยัง
ครับ
โดยส่วนตัวไม่คิดแบบนี้นะคือคงไม่ได้คิดรวมพวกกาเยสเป็นพวกชูปากกาในคำขวัญของเขาด้วยหรอกก็หมายถึงตอบให้ออกไปกาชูปากกาแต่กาเยสก็ไม่ใช่พวกอะไรประมาณนี้
อ๋อครับ
หรือสองคนที่ไปกาเฉพาะโนเท่านั้นคือคนที่ยังสู้อยู่ในขณะที่พวกไปกาเยสพวกไม่ไปกาไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปถึงพวกที่เสนอให้บอยคอตเป็นพวกยกธงขาวนั่นคือยอมแพ้
ครับ
ยอมแพ้นั่นเองนะเหรอไม่ว่าพวกยกธงขาวในที่นี้จะหมายถึงกรณีไหนคนไปกาเยสประชาชนที่ไม่ได้ไปหรือคนที่เสนอให้บอยคอตกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือทุกกลุ่ม การที่คนเขียนคำขวัญและโดยนัยยะคือผู้จัดงานไปประณามว่าพวกเขาคือพวกยกธงขาวคือยอมแพ้แล้วไม่สู้แล้ว
อืม
ในขณะที่มีแต่พวกตัวเองที่ไปกาโนเท่านั้นจึงนับว่าสู้อยู่เป็นอะไรที่ผิดมากๆเอาในกรณีคนที่ไปกาเยสก่อนนะครับ
ครับ
อันที่จริงถ้าเขาเหล่านั้นไปกาเยสด้วยเหตุผลว่าเขาสนับสนุนคสชมาแต่ไหนแต่ไร จะไปว่าเขายอมแพ้หรือยกธงขาวก็ไม่ถูกเสียทีเดียวคือผิดข้อเท็จจริงแต่
ไปตีเหมาไปหน่อย
อ่าแต่ที่แย่กว่านั้นก็คือดังที่ผมชี้ให้เห็นมาแต่แรกหลายครั้งว่าต้องมีคนที่กาเยสจำนวนหนึ่งเป็นคนเสื้อแดงแน่ๆคือเป็นไปไม่ได้ที่คนเสื้อแดงทุกๆคนจะไปกาโนนะครับมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่คงมีชาวบ้านเสื้อแดงส่วนหนึ่งที่ไปกาเยสนะครับหมายถึงอยากให้มันจบๆแล้วอยากให้มันมีเลือกตั้งเออ
ใช่ใช่ใช่ อยากมีเลือกตั้งเออคนกรุงเทพคนกรุงเทพ
ดู ดูตัวอย่างที่คุณเพียงคำเคยคุย
ประดับความ เอ้ย
เรื่องเสื้อแดงแถวบ้านที่จะไปกาเยส
คุณนางมาเออ
อ่าเขาก็เล่าว่าทำไมเสื้อแดงแถวบ้านของเขาถึงมีคนไปกาเยสก็ต้องการอยากเลือกตั้งเร็วๆอะไรประมาณนั้น
ครับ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 
จริงที่ว่าคนเสื้อแดงที่ไปกาเยสอาจจะความเข้าใจผิดที่คิดว่าไปกาเยสจะทำให้มีเลือกตั้งเร็วๆหรือกระทั่งเขาอาจจะไปกาเยสด้วยเหตุผลง่ายๆประเภทอยากให้เรื่องมันจบๆแล้ว
เพราะเวลาทหารไปสื่อกับชาวบ้านเขาก็พูดแบบนี้แหละเออ
หรือ อ่า อ่าอยากเรื่องมันจบๆเลย
เออเออเออ
หรือด้วยเหตุผลว่าเขาอาจจะถูกกดดันจากเจ้าหน้าที่และอื่นในทางอื่นก็ได้นะครับ
ครับครับ
แต่ผมว่าเป็นอะไรที่แย่มากในทางคุณธรรมด้วยที่ activist ผู้จัดงานที่เอาเข้าจริงส่วนใหญ่เพิ่งมาสู้หลังจากชาวบ้านเหล่านั้นหลายปีชนิด
โอ้โห
ชนิดที่ถ้าพูดแบบไม่เกรงใจคือต้องรอให้มีคนตายเป็นร้อยกลางเมืองก่อนค่อยมาจะไปประณามพวกเขาว่ายอมยกธงขาวแล้วอันที่จริงนักประชาธิปไตยไม่สมควรจะไปประณามประชาชนที่ไปกา yes ไม่ว่าเพราะอะไรหรือที่ไม่ไปกาว่าเป็นพวกยกธงขาวทั้งนั้นนะครับและการที่คนส่วนหนึ่งที่ไม่ไปกาเพราะเห็นว่าต้องบอยคอตไม่ร่วมกระบวนการประชามติเก๋ๆนี่เลย
เออ
ก็ไม่ถูกต้องที่จะไปประณามเขาว่าเขายกธงขาวจริงๆนะครับ
ใช่ใช่
มีตัวอย่างสดๆไม่กี่วันก่อนที่มีคนไปตะโกนชวนให้ no vote จะมาจาก background ของทางเหลืองของฝั่งทางกลุ่มรณรงค์ของฝั่งเหลืองนะจนถูกจับติดคุกทันทีคนอย่างนี้ถ้าเอาตามคำขวัญนนี้ก็ต้องถือเป็นพวกยกธงขาวเช่นกัน
ครับ อ่าจริงจริงจริง
อ่าหรือเปล่า ทั้งทั้งที่เขาทำอะไรที่สู้กว่าพวกจัดงานเยอะก็คือไปตะโกนแล้วโดนจับในที่สาธารณะ
อ๋อ เออเออครับ
แต่ไม่จำเป็นต้องเอาตัวอย่างนี้ก็ได้คือต่อให้คนที่เสนอให้บอยคอตที่ไม่ต้องไปตะโกนแบบนั้น ก็จะหาว่าเขายกธงขาวไม่ได้ก็คือเขามีวิธีสู้แบบอื่นไม่ได้แปลว่าเขายกธงขาวอะไรแบบนั้น
อ๋อ ครับ ครับ
ถ้าผมอยู่เมืองไทยผมจะบอยคอตไม่ไปกาเหมือนกัน
ครับ
และถ้าผมอยู่เมืองไทยผมคงเขียนด่าแรงกว่านี้แล้วที่ activist ที่ไหนมาด่าผมว่ายกธงขาว
ก็กลับมาใช้สิทธิ์สิครับ
อ้าวแล้วจะไปยังไงเขาโอ้ยเอาเข้าค่ายทหารนะคือไม่ว่าจะมองในแง่ไหนข้อเท็จจริงหลักการหรือเอาแค่ง่ายการเมืองในความหมายแคบๆนี้ต้องการชักชวนให้คนเห็นด้วยคำขวัญนี้ก็แย่ใช้ไม่ได้เลยคือสิ่งที่ผมรู้สึกเสียดายและเศร้าใจอยู่บ้างคือผ่านมาเป็นสัปดาห์เต็มๆและ
เออ เออ
activist บางคนก็รู้แล้วว่ามีคน raise ปัญหาคำขวัญนี้มาแต่ปรากฏว่าก็ไม่เห็นมีใครออกมาพูดอะไรในแง่แสดงความเสียใจต่อความขวัญแย่ๆนี้ส่วนประเภท
ครับ
activist บางคนที่ทำกลางยังเอามาพูดทำนองภูมิใจเสียอีกผมถือว่าพวกนี้เป็นประชาธิปไตยแต่ปากเราก็จริงไม่ได้มีสปิริตประชาธิปไตยอะไรอยู่เลยนะครับผมเป็นคนหัวโบราณในแง่ที่ว่าถ้าถือเอาการพูดหรือแสดงความเห็นโดยเฉพาะเรื่องการเมืองเป็นอะไรที่ซีเรียสมากถ้าผมเขียนในเชิงข่าวสารข้อมูลหรือความเห็นที่มันผิดถ้าระดับข่าวหรือความผิดพลาดเล็กๆผมก็ลบไปถ้าใหญ่สำคัญขึ้นมาหน่อยผมก็ลบและอาจขอโทษคนคนอ่านเสมอ อ่า
อืมครับผม
ซึ่งถ้าใครตามมาตลอดก็น่าจะเห็นว่ากรณีแบบนี้ผมไม่เคยปล่อยไว้นานเลยอย่างมากครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงผมก็นึกออกผมนึกไม่ออกว่าเคยปล่อยไว้เป็นวันๆครั้งไหนนะครับ ผมก็นึกว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีคนจัดงานไม่ว่าจะในนามกลุ่มองค์กรหรือในนามแต่ละคนเองออกมาเขียนขอโทษประชาชนขอโทษคนที่ได้ร่วมงานหรือได้อ่านคำขวัญนี้เสียอีกนี่เป็นอะไรที่ผมคิดว่าน่าเสียดายมากทีนี้ก็มาถึงเหตุผลสำคัญที่สุดที่ทำให้ผมตัดสินใจโพสต์กระทู้นี้ในบรรดาคนจัดรณรงค์โหวตโนจริงๆมีบางคนที่ผมชอบการแสดงออกและกิจกรรมของการรณรงค์อยู่เยอะเช่นคุณโบหรืออานนท์หรือทำไลฟ์อะไรอื่นๆก็ต่อให้บางอย่างที่พูดเป็นธรรมดาว่าผมอาจจะไม่ได้เห็นด้วยเสมอไป
อืม
แต่ที่สำคัญกว่านั้นและเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้ผมโพสต์คือผมนึกถึงกลุ่มและบุคคลที่เป็นบรรดา activist รุ่นเยาว์หน่อยผมยังมีความหวังกับคนเหล่านี้อีกเยอะในแง่ที่ว่าเขาน่าจะยังพอมองเห็นและตระหนักในประเด็นที่โพสต์นี้ได้ตั้งแต่ว่าตัวคำขวัญเป็นอะไรที่ผิดมากๆและเป็นเรื่องไม่ถูกเลยที่ปล่อยให้เรื่องผิดเช่นนี้ผ่านไปโดยไม่ออกมาขอโทษคนอ่านและประชาชนทั่วไปที่ได้เห็นไม่ว่าจะทำในฐานะกลุ่มหรือในฐานะส่วนตัวเป็นคนหนึ่งที่ร่วมในการจัดงานผมเสียดายว่าต้องมาโพสต์ความจริงผมนึกว่าในเจ็ดวันที่ผ่านมานี้ ควรจะมี activist รุ่นใหม่เหล่านี้สักคนหรือสักองค์กรตระหนักถึงความผิดพลาดนี้และออกมาเขียนแสดงความเสียใจต่อความขวัญแย่ๆนี้แล้วด้วยซ้ำผมจึงอนุญาตแท็กบางคนบางกลุ่มเป็นพิเศษเพื่อจะลองเอาไปคิดกันดูครับแล้วก็แท็กกลุ่มธรรมศาสตร์เสรีเพื่อประชาธิปไตยกระบวนการประชาธิปไตยใหม่แล้วก็ เอ็น ดี เอ็ม รังสิมันแล้วก็น้องจันนิวน้องชนทิชานะครับ
ว่างๆก็แท็กวงไฟเย็นบ้างนะช่วยขายซีดีหน่อย
แมนปกรณ์นะครับ พาริชชิวรักษ์โอเคก็เป็นการวิพากษ์กรณีของการรณรงค์โหวตโนที่ใช้คำขวัญในเรื่องของ
ครับ
ฝ่ายอื่นที่ไม่ร่วมยกธงขาวนะครับ
ก็ทีนี้ก็จะมาหาโทรหาคุณลุง sanamluang นะ
อ่า
ว่า ยังไงกับกรณีนี้หรือเปล่าเออ รู้สึกว่าคุณลุงจะอยู่ในสายแล้วละ หลับไปแล้วมั้งฮัลโหลคุณลุงครับสวัสดีครับ
คุณลุงแกแล้ว
วันนี้หมาเหมือไปไหนไม่มารับสายเลย
หมามันตามเจ้าของมันไปแล้ว
อ่ะเชิญ
เห็นได้ข่าวว่าลูกเจ้าของกำลังจะมาตามศพพ่อไง
อ่ะพับพบปะพี่น้องก่อนครับคุณลุงครับเชิญครับ
อ่าอ่าทักทาย ตามภาษาลุงก่อนครับผม
พระสงฆ์นิกรรออยู่ครับ
เฮ้ย
รอเข้าเฝ้าตั้งแต่เช้า
ปีนี้เป็นปีมหาอัปมงเอ้ยไม่ใช่ มหามงคล เอ่อข้าพเจ้าก็ครองราชย์ครบเจ็ดสิบปี พระราชินีก็อายุ ยังน้อยอยู่ เท่าไหร่ว่าปีนี้แปดสิบสี่นะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ ทุกท่านมีความมั่นใจ อย่าไปสนใจเลยนะไอ้เรื่องโหวตโนโนโหวต ถ้าหากว่ามันโหวตโน เราก็ร่างใหม่เท่านั้นเอง ถึงจะผ่านไปเราก็ยังมีมสี่สิบสี่ ถ้ามันชนะ เราก็ยึดอำนาจอีก เพราะฉะนั้นก็ปล่อยไอ้พวกนี้เล่นขายของกันต่อไป อย่าไปสนใจจงมีความเชื่อมั่น ในราชวงศ์จักรี เวลาดูข่าวสองทุ่ม ผู้ประกาศข่าวสาวสวยใส่ชุดไทยเดิมเนี่ย สังเกตดูนะ มีตาทั้งพปลทั้งสก ที่สำคัญตรงกลางนี่มีเครื่องหมายการค้า เป็นรูปสามง่ามแล้วก็มีกงจักรปีศาจอยู่ตรงกลาง ระวังดูดีๆนะระวังมันตัดคอแล้วกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ อยากจะเตือนให้ทราบว่า ราชวงศ์จักรีไม่เคยปราณีใคร ดูหมอหยองเป็นตัวอย่างก็แล้วกัน
อันนี้เป็นคำขวัญประจำตระกูลหรือเปล่าครับ
จักรีมีแต่เลือด เท่านั้นนั่นแหละ ไม่อยากจะพูดมากเดี๋ยวท่านจะนอนไม่หลับ
โอ้ <laughs> ครับ
ทีนี้มาเรื่องประเด็นอาจารย์สมศักดิ์
เอาแล้ว มาเรื่องอ่ากรณีของอาจารย์สมศักดิ์เจียมจากโพสต์กรณีที่มันมีประเด็นอยู่เรื่องว่าจะโหวตโนโหวตเยสหรือไม่ไปโหวตแล้วผลมันออกมาเป็นยังไงลุงประเมินว่า มันมีความสำคัญไหมกับเรื่องโห่วตไม่ไปโหวตโนโหวตหรือว่าจะ
เอ อสมศักดิ์เขา ตะเข้าใจว่าใช้ไอ้โปรแกรมเพนนะ
<laughs> ไม่รู้เขาอีก
โอ้ไปไปอันนี้เขาอีกไปหยอกเขาอีก
อ่ะมันก็มันก็เก่งนะใช้โปรแกรมเพน ก็พอๆกับผมแหละ Photoshop ผมไม่อยากใช้เพราะว่ามันจะสวยเกินไป เดี๋ยวไอ้จอมันจะคอนเอา จะยกธงขาวหรือชูปากกา เออถ้าผมเป็นนักวิชาการระดับอาจารย์สมศักดิ์ผมก็จะสนใจเรื่องกระจอกงอกง่อยแบบเนี้ยนะ
ลุงจะไปชูปากกากับเขาไหมครับ
อย่าไปซีเรียสเลยมันจะชูหายช่างมันเถอะ มันเป็นเรื่องของเขาอะ เขาก็มีสิทธิ์มันเป็นประชาธิปไตยแบบที่เขาเขาเขาเชื่อว่านะ เขาเชื่อว่าถ้าหากว่าไม่ไปกาเนี่ย คือไปโนโหวตมันจะเสียสิทธิ์
เสียหรือเปล่าครับ
มันจะถูกนำไปใช้
อ่า
แอบอ้าง เพราะฉะนั้นประชาชนต้องแสดง
กลัวถูกแอบอ้างเลยแสดง
แต่มิใช่ว่า แพ้แล้วเขาจะเลิกนะ
เขาก็ทำต่อ
แพ้เขาก็ไม่เลิกอยู่ดีชนะเขาก็ไม่เลิกครับ พวกมันเหมือนกันพวกมันแพ้ก็ไม่เลิกเราเหมือนกันครับ
อ้าว
เพราะฉะนั้นไอ้ประเด็นตรงนี้มันเป็นแค่ความเห็นของเขาอะ เขายังเด็กอยู่ครับอาจารย์ก็บอกกับเขาที่ มีอะไรเลือกดีกว่านี้เขาอยู่ตรงนั้นน่ะจะให้เขาเคลื่อนไหวเรื่องอะไรล้มกษัตริย์ภูมิพลนะฮะ
มาแบบอาจารย์ก็ไม่ได้ใช่ไหมโอ้ยไม่ใช่มาแบบลุง
เออ
sanamluang
เขาทำอย่างนั้นไม่ได้ เขาอยู่ในเมืองอ่ะ แล้วมันกระแสนี้ขึ้นแสดงออกคืออันนี้แต่เขาไม่ได้ทำเพียงอันนั้นนะครับ เขาไม่ได้ทำเพียงแต่ไปกาแล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็รอฟังผลรอมันโกงได้ข่าวว่ามันจะโกงนะ มันจะไม่นับตรงหน่วยมั้งได้ข่าวไม่รู้ข่าวหรือเปล่า มันจะไปนับเจ็ดวันเจ็ดคืนแบบสมัยจอมพลป เออ
ไม่มีถ่ายทอดสดไม่มีอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ประเภทยกหีบหาย ไม่อะไรแบบแบบนั้นน่ะแล้วห้ามสำรวจโพลด้วย คือห้ามประกาศโพลนะโพลไม่เป็นไรครับโพลถึงแพ้มันก็ทำให้ชนะแบบกทมมันโกงได้
เอาง่ายๆว่ายังไงต่อให้ไปยังไงครับว่าจะทำให้ผลออกมาเหมือนโพลนั่นหรือเปล่า
ได้ครับอภิสิทธิ์พูดชัดเจนนะนะ ไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันยังปราบโกงไม่ถึงที่สุดมันไม่ได้หมายถึงพระเจ้าอยู่หัวนะผมแค่ตัวแทน มันบอกว่ายังปราบโกงไม่เต็มที่อ่ะ ส่วนไอ้ฟังในหมอวรงค์บอกว่าเห็นด้วยเขาปราบคนโกงสุเทพบอกเห็นด้วยปราบคนโกง ไอ้สายล่อฟ้าล่ออะไรเนี่ยมันก็บอกว่าอูดีมากเลยปราบคนโกงประหารชีวิตเลย ไอ้เรื่องตรงนี้นะครับผมบอกตรงๆผมไม่ได้ซีเรียสแล้วก็มีคนขอร้อง ให้เคลื่อนไหวช่วยไปรณรงค์
ฮะ
โหวตโน
ครับ
ผมก็โหวตโนเหมือนกันแต่ผม no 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 นะ
โนโนโนคืออะไรครับ
ผม triple no สาม no ครับ
โนอะไรบ้างครับลุง
คือไม่เอารัฐธรรมนูญมึง ไม่เอารัฐประหารและไม่เอาระบอบกษัตริย์ด้วย
วาย เขาจะกล้าเป็นโนกัน
มันมึง ก็มันทำไม่ได้แต่ผมทำได้ไง
แต่คำถามของมีก็ว่าจะเอาแต่ไม่เอารัฐธรรมนูญนี้ไงครับ
เพราะเพราะฉะนั้นไอ้โหวตโนของผมนะ มันจะไต่ไปถึงเอาประชาธิปไตยจริงๆครับไม่เอาเผด็จการทหารไม่เอาการรัฐประหารไม่เอาตุลาการเฮงซวยแบบนี้ไม่เอากษัตริย์เฮงซวยอย่างนี้ไม่เอา ไม่เอาหมดเลยเพราะมันเป็นที่มาต้นตอมันกันหมด คุณทำกักๆนี่นะ คุณก็ได้เท่านี้แหละผมไม่ได้ว่าว่าคุณอยู่ในเมืองสู้ไม่ได้เพราะคุณไม่สู้นะครับ ผมบอกตรงๆว่าเพราะคุณไม่สู้ไม่ใช่สู้ไม่ได้ ประชาชนไทยมันไม่สู้อ่ะจบ ไม่สู้เพราะวันนี้ว่ามันไม่สู้ก็คือไม่สู้แหละ
อ้าว
มันจะในเมืองนอกเมืองก็คือมันไม่สู้มันยังไม่พร้อม คือในเมื่อไม่สู้มันก็ไม่พร้อมในเมื่อไม่พร้อมก็ไม่สู้วนไปไว้ นะรอพ่อมันตายรอเตี่ยมันตายรออะไรก็ได้รอรัชทายาทรอ ได้แต่ร้องเพลงรอก็ไม่เป็นไรผมก็เพียงแต่ว่านะ สักวันหนึ่งมันคงจะสู้ครับ สักวันหนึ่งที่มันไม่มีจะกินเนี่ยลูกหลานมันอดตายเนี่ย
เจ้าแรงไหนไปสู้ครับ
ถึงว่ามันยิ่งไม่สู้อย่างไร <laughs> คนยิ่งจนยิ่งไม่สู้นะ คุณสังเกตยิ่งจนยิ่งไม่สู้เพราะอะไรครับ มันมัวแต่ไปทำมาหากินบอกเศรษฐกิจพังมันจะสู้ไม่จริงครับเศรษฐกิจพังยิ่งไม่สู้อย่างเลย เศรษฐกิจพังไปลูกจะออกค่าเทอมด้วย หาค่าเทอมให้ลูกอ่าชุดใหม่ก็ไม่มี อ่าค่าเติมน้ำมันรถมีผ่อนรถก็ไม่ได้อีก บางทียิ่งจนก็ยิ่งไม่สู้ครับ ไอ้ยิ่งรวยยิ่งไม่สู้ก็มี คนเราถ้ามันคิดจะสู้มีจิตสำนึกนะ จนมันก็สู้รวยมันก็สู้
ฮะ
ยิ่งรวยยิ่งต้องสู้เพราะยิ่งรวยแล้วมันรู้อ่ะ คนรวยเนี่ยนักปราชญ์ นักปฏิวัติที่ที่ปฏิวัติมาจากนักปราชญ์ไม่ได้มาจากจับกลางขอโทษนะครับ ไม่ได้มาจากขอทานนะ มาร์กซ์เลนินแต่ละคนเนี่ยประธานเหมาเนี่ยเป็นคนเรียนหนังสือนะครับเชกัวราเป็นแพทย์
ไปแยกชนชั้นคนหรือเปล่าครับว่าจะปฏิวัติได้ต้องเรียนหนังสือ
ไม่ใช่คือนักปราชญ์โซเกรติสเป็นไปขอทานบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นใครเป็นเจ้านะ ไม่ใช่เป็นกระจอกงอกง่อยไปขอทงขอทานไม่ใช่ ไอ้ความคิดคนดีๆนะ นักปราชญ์เนี่ยกำแพงเมืองจีนหรือพีระมิดเนี่ย มันก็ต้องการนักปราชญ์ไปทำพวกนี้มันจะมีเวลา ต้องยอมรับว่าบางอย่างปัญญาเนี่ยมันสมศักดิ์เนี่ยมันเรียนมากถ้ามันไม่เรียนมันจะเป็นด็อกเตอร์ได้ไหม ใช่ไหมเพราะฉะนั้น จิตสำนึกเป็นเรื่องสำคัญ การปฏิวัติจริงๆมันมาจากคนที่เรียนหนังสือบ้างไม่ใช่ไม่เรียนเลยไม่เรียนเลยชิบหายถ้ามันได้อำนาจทำไงมันไม่เคยเรียนเลย ดังนั้นปัจจุบันนักปฏิวัติที่ต้องเป็นนักธุรกิจนะผมบอก ถ้าเป็นนักธุรกิจปฏิวัติไม่ได้แต่เมืองไทยมันกระแดะ ถ้าเป็นนักธุรกิจแล้วปฏิวัติไม่ได้ เดี๋ยวจะหลงลืมอาจารย์สมศักดิ์ไปหมดนะ
ในกรณีเรื่องของ
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดทีละเรื่องเรื่องสมศักดิ์นี่พูดยาวพอสมควร
อ่าครับ ครับผมครับ อ่าโอเค
คือข้อที่หนึ่งนะครับคุณอย่าซีเรียสเลยมันเป็นเรื่องปลีกย่อย
ครับ ครับ
นะอย่าไปซีเรียส เขาจะยังไงก็ช่างครับเขาจะโหวตโนโนโหวต แต่เพียงแต่ว่าทุกอย่างมันจะต้องเป็นไป เพื่อการเปลี่ยนแปลงระบอบ เพื่อการทวงคืนอำนาจให้ประชาชน เพื่อล้มไอ้รัฐทหารแบบนี้ที่มีกษัตริย์รับรอง คุณจะต้องไปถึงจุดนั้นถ้าไปถึงจุดนั้นนะ ก็แล้วแต่คุณครับคุณว่าคุณไม่พร้อมอยู่ในเมืองก็แล้วแต่คุณในเรื่องของคุณอยู่ในเมืองคุณก็ยิ่งจำเป็นจะต้องทำให้พร้อมเพราะอยู่ในเมืองคุณไม่จำเป็นต้องเปิดตัว ไอ้การเคลื่อนไหวพวกนี้ผมเชื่อนะครับ ไอ้พวกที่มาเคลื่อนไหวบอกว่าจะยกธงขาวหรือชูปากกาเนี่ยนะ เขาไม่ได้เคลื่อนไหวเพียงแค่นี้ครับอาจารย์สมศักดิ์ ผมเชื่อว่าเขามีลึกกว่านี้
แต่เขาหาว่าทางอื่นเป็นทางที่ยอมแพ้หรือเปล่า
ไม่ใช่เขาแสดงแค่นี้อันนี้คือสิ่งที่เขาแสดงออกได้ ไอ้ที่เขาแสดงออกไม่ได้เขาไปคุยในบ้านคุยกูเล็กกูน้อยคุณห้องของเขาเนี่ยเขาจะคุยอีกอย่างหนึ่ง ผมเชื่อว่าคนที่เคลื่อนไหวทุกวันนี้นะ ไม่ได้คิดเพียงแต่ว่าไปโหวตโนนะครับ และคนที่ไม่เอาโหวตโนไม่จะโนโหวตเนี่ยมันก็ไม่ได้คิดแค่นั้นนะ ไอ้เรื่องโหวตโนโนโหวตเป็นเรื่องที่เขาแสดงออกหรือไม่เท่านั้นเองครับ
ครับ
แล้วบางคนมันลึกกว่านั้นมันก็ไม่แสดงออกมันไม่ไปเลยอย่างให้จอมนี่ไม่ไปเลยไปก็จับ
เราจะไปยังไงแล้วโธ่
อย่างอาจารย์สมศักดิ์ก็ไม่ไป
จะไปไม่ได้อีกแล้ว
พี่จรัญก็ไม่ไป
แล้วจะไปโหวตยังไงโหวตยังไงก็ไม่ได้เพราะเขาไม่ให้สิทธิ์
คุณทักษิณก็ไม่ไปใช่ไหม
ก็ไม่มีสิทธิ์โหวตไง
คือเราไม่ไป <laughs> เราไม่มีสิทธิ์ คุณจะไปยุ่งอะไรเขา ผมก็แปลกเมื่อผมไม่เคยมีคอมเมนต์ว่าผมไม่ได้ไป
ก็
ผมถ้าผมผมไปเมื่อไหร่นะผมไปเมื่อไหร่มึงน่าดูกันแล้วกัน
ลุงไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะ อ้าว
ผมไปเมื่อไหร่ก็ลบแล้วนะผมถึงจะไปผมไปไปลบ
อ้าว ก็หมายถึงว่าครั้งนี้จริงๆเขาตัดสิทธิ์ใครไปหลายคนกว่าที่เขาเขาจะเอามาให้ใครบางกลุ่มมาร่วมโหวตในระบบเขาหรือเปล่า
คือตรงนี้ไม่ใช่เรื่องของผมเลยผมหนีมาแล้วจะโบสถ์ทำบ้าเลย
ฮะ
ไปมันก็จับใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมปฏิเสธอยู่แล้วครับ
ยังไงก็ไม่เอาอำนาจนี้
คนอย่างสมศักดิ์เจียมคนอย่างผมคนอย่างจอมไฟเย็นคนอย่างชอบไฟเย็นคนอย่างใครต่อใครอาจารย์หวานเนี่ยนะ เขาชูสารัตแล้ว
โอ้ยผมยังผมสหพันธรัฐลุงอย่าไปเหมารวมโทษ
ไอ้เรื่องพวกนี้นะ เออมันยิ่งกว่าอีกสหพันธรัฐแม่งประเภทชัดเจนกว่าอีก ผมก็ไม่เอาสาธารณรัฐผมเอาสหพันธรัฐแล้วนะผมไปไกลนู่นแล้ว
เอาลุงเปลี่ยนเมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ย
ผมไปสหพันธรัฐแล้วนะ ไม่ใช่สาธารณรัฐผมไปสหพันธรัฐเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันผ่านมันเป็นเรื่องของเด็กๆคุยกันผมคือด้วย คนคนแล้วแต่จะโปรดนะ ผมไม่ได้ว่าคนเคลื่อนไหวในเมืองคุณเคลื่อนไหวไปเถอะครับไม่เป็นไรเพราะคุณทำได้แค่นั้น แต่ผมไม่ได้คิดไม่ได้บอกว่าคุณแค่นั้นนะคุณทำมากกว่านั้นเยอะ มันเป็นเพียงแต่แผนขั้นที่หนึ่งนะครับ ที่จะต้องแสดงออก มันเป็นวงกว้างเขาเรียกว่างานด้านกว้าง ด้านลึกคุณก็ทำกันต่อไปนะเราไม่ได้ว่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ยอมเราไม่รับอยู่แล้ว
ไฟเย็นพบประชาชน
เจ็ดสิงหาออกมาใช้สิทธิ์โหวตโนไม่ผิดโหวตโนไม่ผิดไม่ขีดเครื่องหมาย ประชามติมันไม่โปร่งใส สุมหัวกันปลดอำนาจเราไป ตัดผู้จนไรต้องไปโหวตโนประจาน ไม่ใช่ไม่รับแต่รับไม่ได้จะรับได้ไงกฎหมายรับใช้เผด็จการสืบทอดอำนาจใต้ตีนทหาร รัฐธรรมนูญมีชัยหัวล้านระบบทหารของรัฐบาลราชาโหวตโนไม่รับกติกาพวกกบฏบูรพาทหารมาของใคร เลือกตั้งแล้วแพ้ถ้าใช้ปืนแก่กฎหมายมึงเลือกกูล้มเอาใจคนป่วยใกล้ตายอย่าเสือกได้ไหมรีบคืนอำนาจให้ประชาชน